แต่ถ้าคนที่เขาแก้บน
ก็แก้บนนะ
คือบางคนเนี่ยเขามาแล้วก็มาขอนู่นขอนี่ไง
อ๋อครับ
ขอให้
ผมยังคิดอยู่นะว่า
เออ
ถ้าเรามายืนตรงนี้นะ
เออ
ก็เหมือน
เขาฝันคนแถวหาดทรายรีนี่แหละ ผมตายไปแล้วแหละคนนี้นะ
อ๋อ
แล้วก็ได้มาเขามาบอกว่าเนี่ย
อ่า
เสร็จในกรมอ่ะก็มาเข้าฝันว่ามีเรือตรงนี้
ครับ
ให้ไปเอาเรือ
สวัสดีครับวันนี้ผมก็ได้อยู่ที่จังหวัดชุมพรเหมือนเดิมนะครับเมื่อเช้าผมกำลังเช็คเอาท์นะครับมี FC คนหนึ่งทักมาทางข้อความเพจเขาบอกว่าคุณโก้ครับคุณกลับหรือยังครับผมบอกว่ายังครับเขาแนะนำตัวมาว่าเขาเป็นนักจัดรายการวิทยุและเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในเมืองชุมพรนะครับโอกาสแบบนี้มันไม่มีง่ายๆอย่าปล่อยให้ลอยนวลไปครับไปสิครับไปเที่ยวกันครับ
สวัสดีครับ โอ้ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
รถเก่าๆนั่งได้นะ
โอ้โหก็โอเคครับพี่โอเค
พอดีเพิ่งไปชนก็มา
เอาจริง
<laughs> ยังซ่อมไม่เสร็จ
อือหือ
ต้องเอามาขี่ทำงาน
ครับผม
มีข้างประตูข้างหลัง
ครับ เดินทางจากนี่ไปก็ประมาณครึ่งชั่วโมงไหมถึงไหมพี่
พี่ขับน่าจะได้แต่คนอื่นขับคงไม่ถึงแล้ว
พี่ขับรถเร็วเหรอ
เพราะพี่ขับช้า
เออขับช้าๆนะดีนะฮะ ตอนนี้ก็เดินทางไปไหว้ กรมหลวงชุมพรนะครับอ่ะเพื่อนๆเดินทางไปด้วยกันนะครับวันนี้ก็ เจอ คุณพี่ ใจดีมากนะฮะที่พาผมเที่ยววันนี้นะครับ
เนี่ยสถานีวันเสาร์
ที่พี่ทำงานอยู่ฮะ
มีคลื่นพี่จัดเข้าวันเสาร์คลื่นใหญ่
อ๋อครับ
อันนี้คืออนุวิทยุหลักสอตจัดเข้าวันเสาร์
ครับ ครับ
อันนี้นี่ชุมชน จัดตรงเนี้ย
จัดเฉพาะวันเสาร์เลยหรือว่าทุกที่ก็
ไม่ที่นี่จัดจันทร์ถึงศุกร์
จันทร์ถึงศุกร์
อีกที่นึงจัดที่ว่าวันเสาร์
อ๋อครับ
ทำไป บรรเทา
นะ
อย่าให้ตัวเองมันเครียด
พาทัวร์หน่อยครับ
มาถึงเราก็ต้อง ดอกไม้ธูปเทียนใช่ไหมใครที่เขา
อือฮะ
มาบนไว้เขาก็จะเลขประทัดว่าบนกี่นัดกี่นัดกี่นัดอะไรเงี้ย
อ๋อครับ
แล้วก็แต่ว่าเธอก็รับมาก็แล้วแต่ศรัทธา
นะ ครับผม
เอาฟรีก็ได้
อืม
<laughs> ถ้าไม่มีตังก็ฟรีได้
<laughs> นะไม่เป็นไรเราก็ทำบุญไปนะ
แต่ได้คนที่เขาแก้บน
ก็แก้บนนะ
คือบางคนเนี่ยเขามาแล้วก็มาขอนู่นขอนี่ไง
อ๋อครับ
ขอให้สำเร็จในชีวิตอะไรเงี้ย
ครับผม
ขอ แล้วพอได้ สมัครงานสมัครทหารอะไรเงี้ยพอได้เขาก็มาแก้บน
อืม อ๋อครับ
บนโดยจุดประทัดกี่นัดกี่นัด
ครับ ครับผม
ไปมี ข้าบดีของหลังสวนคนหนึ่งอ่ะเมียเขาเนี่ย จะต้องผ่าตัดสมอง
ครับ
คนผ่าตัดสมองเนี่ยเราจะไม่รู้ใช่ไหม
ครับ
ว่ามันจะรอดหรือเป็นอะไรเงี้ย
ครับ
เขาเลยก็มาบนเสด็จพ่อ กรมหลวงเนี่ยว่าให้เมียเขาปลอดภัย
อืม
ผ่าตัดให้ปลอดภัย พอผ่าตัดแล้วเมียก็หายปกติใช่ไหม
อืม ครับ
ก็ไม่รู้ว่าเขาบนดอกกุหลาบไว้เท่าไหร่ เขามาจัดดอกกุหลาบเต็ม <laughs> เต็มไปหมดแดงไปทั้ง
อ๋อ เหรอ <chuckles>
นี้เลย ก็มีทั้งคนว่ามีทั้งคนชมบางคนก็ว่าเวอร์อะไรอย่างเงี้ย
ครับ เออจริงด้วยครับ
แต่เขาบอกเขาบนไว้ว่าถ้า ภรรยาเขาหายเนี่ยเขาจะมาแก้บนโดยการดอกกุหลาบกี่แสนกี่หมื่นดอกก็ไม่รู้
อืม
<laughs> เนี่ยจัดแดงหมดเลย
<laughs> เออ แดง
ดอกกุหลาบเต็มหมดเลย
เออ
เพราะท่านเป็นคนชอบสีแดง
อ๋อครับ
เพราะเวลาพี่น้องประชาชนชาวชุมพรเวลาเขาทำเสื้อ
อืมๆ
อะไรแล้วแต่อะไรจะเป็นเสื้อสีแดง
<laughs> เออ
เสื้อสีแดงครับรองท่าน
อาๆ
แล้วก็ช่วงที่เขามีงานแล้วก็จะมีนางรำมารำแถวนี้ เนี่ยรำเต็มหมดเลยรำไปถึงข้างล่างเลยนะ
อ๋อ
เป็นพันๆคนเลย
อ๋อครับ
เขาใส่ชุดแดง
ครับ
แต่ก็มีสีดำแถมๆอะไรเงี้ย
ครับตรงนี้ก็เป็น รูปเรือ
นี่หัวเรือ
หัวเรือ
เนี่ยเหมือนต้องท่านประทับอยู่กลางเรือไง
แต่
อันนี้ท้ายเรืออยู่ฝั่งนู้นอันนี้เป็นรูปถ้าเรามาดูข้างล่างนะจะเป็นรูปเรือวิ่งออกจากเขา
อ๋อครับ ครับ อืม ใช่ไหม <chuckles>
จะเป็นรูปหัวเรือวิ่งออกจากเขาเนี่ยเรายืนเนี่ย
ครับ อืม
Jack and Rose ได้เลยเนี่ย
เออ
เคย
นะ
ดูหนังไททานิกไหม
ใช่ๆๆๆ
เนี่ยหัวเรือที่แจ็คโรสอยู่นี่
ผมยังคิดอยู่นะว่า
เออ
ถ้าเรามายืนตรงนี้นะ
เออ
ก็เหมือนไททานิกเลย
ใช่เรียกไททานิกเลยนะ
<laughs> เออๆเนาะก็เป็นไอเดียดีมากเลยนะ
ตอนแรกที่มาเนี่ยครั้งแรกที่มาที่เห็นเขาทำเสร็จแล้วนะ
อืม
ก็เดินขึ้นมางงๆ เอ๊ะทำไมเขาสร้างอะไรเกะกะไปหมดเลยทำไมไม่เป็นระเบียบเลย
อ๋อ เออ
อ๋อ พอเรานึกถึงรูปเรือวิ่งออกจากเขาไง
อ๋อครับ
พอไปดูข้างล่างอ๋อ ไอ้นี่จะเป็นหัวเรือที่มันอยู่
<chuckles> ครับเออ
อันนั้นก็เป็นกลางเรือ
ครับ สมมุติว่าเรายืนอยู่ตรงนั้นใช่ไหม
อืม
เรามองตรงนี้จะเห็นเหมือน
จะเห็นแจ็คกับโรส
แจ็ค <laughs> จริงครับผมอา
<laughs> เนี่ยชุมพร
ชุมพร อืม โอ้โฮ
นี่ไงเห็นเรือเป็นรูปเรือเลย
เออใช่ๆๆ
เรือหลวงพระด้วนจำลอง
โอ้โฮ
ใครอย่ามาบนว่าไม่ติดทหารไม่ได้ <laughs> ติดเลยแหละ
ใช่ไหม ติดใช่ไหม
บางคนก็สอบนายสิบสอบตำรวจอะไรเงี้ย
อ่าฮะ ครับ
สอบเข้าทหารอะไร
ครับ
สอบราชการ
ครับ
บนท่าน
อืม
เรื่องสุขภาพ
ครับผม
แต่จริงเรื่องสุขภาพเนี่ยมาบ่นท่านถ้าเราไม่ดูแลตัวเองมันก็ช่วยไม่ได้ใช่ไหม
<laughs> ถ้าเรื่องโชคลาภนะฮะ เป็นไงบ้าง
โชคลาภท่านไม่ค่อยมีนะ
ไม่ค่อยใช่ไหม
บกใบเบอร์ใบหวยก็ไม่มีอ่ะ
อ๋อนี่เรือจริงไหม
เรือจริง ที่มันจมในทะเลเลย
ที่บอกว่าฝันอะไรนะฝัน
แกมาเข้าฝัน
เข้าฝันแล้วก็
คนแถวหาดทรายรีนี่แหละ คงตายไปแล้วแหละคนนี้นะ
อ๋อ
แล้วก็ได้มาเขามาบอกว่าเนี่ย
เออ
เสร็จในกรมอ่ะก็มาเข้าฝันว่ามีเรือตรงนี้
ครับ
ให้ไปเอาเรือมาด้วย
ครับ
เข้าไปก็แรกที่เราคงจะไม่จริงมั้งอะไรเงี้ยเข้าไปก็เจอเรือ
อ๋อ นะครับก็วันนี้ ก็ขอบคุณคุณพี่ใหญ่มากเลยนะครับที่พามาเที่ยวกรมหลวงชุมพรหรือว่าหาดทรายรีนะครับต้องขอขอบคุณมากเลยครับผม
ครับผมสวัสดีคัรับ
คร บสวัสดีครับนะเจอกันคลิปหน้านะครับ จะเดินทางไปไหนที่ไหน หม่องใดพอกันครับ